หากเปรียบการดำเนินชีวิตเป็นเกม มันคงไม่ต่างอะไรนักกับเกมเศรษฐี เพราะทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ที่จะมีความมั่นคงทางการเงิน และก็รวยอย่างเศรษฐี อย่างไรก็ตาม ทุกการทอยลูกเต๋าคือความเสี่ยง หากโชคดี เราอาจเดินไปตกช่องได้เงิน หรือหากโชคร้าย เราอาจต้องเสียค่าปรับได้ง่าย ๆ ดังนั้น เราจำเป็นต้องมีการบริหารเงินที่ดี เพื่อรองรับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ อีกทั้งยังต้องคอยจัดการเพื่อให้โอกาสเงินได้งอกเงย การบริหารเงินทำได้หลายวิธี หากเลือกที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆ เงินของเราก็จะมีมูลค่าลดลงไปเรื่อยๆ ตามอัตราเงินเฟ้อ เช่น เมื่อก่อนเงิน 100 บาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ 5 ชาม แต่เวลาผ่านไปจำนวนที่ซื้อได้กลับลดลงเรื่อยๆ จนเหลือ 2 ชามในปัจจุบัน หรือหากเลือกจะนำเงินไปฝากธนาคารเพื่อหวังชนะอัตราเงินเฟ้อ ผลตอบแทนที่ได้ก็อาจไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะจากสถิติที่ผ่านมาอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง และบางช่วงยังต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้ออีกต่างหาก ครั้นจะไปลงทุนช่องทางอื่น เช่นการเล่นหุ้นที่เป็นกระแสนิยมกัน ถ้าไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีก็อาจหมดตัวได้ง่ายๆ นั่นเพราะการลงทุนทุกประเภทย่อมมีความเสี่ยง ผลตอบแทนที่มากก็แลกมาด้วยความเสี่ยงที่มากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งถึงแม้หุ้นอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงิน แต่หุ้นก็มีความเสี่ยงสูงต่อการขาดทุน แล้วเราจะต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถลงทุนได้อย่างปลอดภัย เพื่อให้เราลงทุนได้แบบเสี่ยงน้อยได้มาก เพื่อให้เรามีอิสรภาพทางการเงินอย่างที่เศรษฐีทั่วโลกเขาเป็นกัน โดยปกติแล้วเศรษฐีนิยมแบ่งสินทรัพย์ออกเป็น 3 ส่วน ตามวัตถุประสงค์คือการออม เก็บ และเก็งกำไร ออม เงินส่วนออม เปรียบเหมือนเงินที่เราพกในกระเป๋าสตางค์เพื่อให้ใกล้มือ และสามารถนำมาใช้ได้ตลอดเวลา เพื่อรองรับกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต เงินส่วนนี้เราจัดสรรอยู่ในรูปแบบสินทรัพย์สภาพคล่องสูง เช่น เงินฝาก หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นที่เน้นสภาพคล่องมากกว่าผลตอบแทน เก็บ เปรียบเหมือนเงินก้อนในตู้เซฟ ที่เราต้องจัดสรรเพื่อผลตอบแทนระยะยาว และเน้นตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตในอนาคต เงินก้อนนี้จะต้องมีการลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าในอัตราที่ชนะอัตราเงินเฟ้อ ทั้งต้องมีการควบคุมความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เก็งกำไร เปรียบเหมือนเงินในกระเป๋าเอกสารที่จัดสรรไว้เพื่อสร้างสีสันให้กับชีวิต จากการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนสูง หรือเป็นเงินที่การสำรองสภาพคล่องไว้เพื่อรองรับโอกาสที่อาจจะสร้างผลกำไรในระดับที่สูงในระยะเวลาสั้นๆได้ เช่น การเก็งกำไรในที่ดิน การเพิ่มระดับสัดส่วนการลงทุนในหุ้น หรือการเข้าร่วมลงทุนทางธุรกิจใหม่ๆ เป็นต้น ทั้งนี้เงินทั้ง 3 ส่วนอาจมีการปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละบุคคลได้ จากการสำรวจพบว่าเศรษฐีทั่วโลกส่วนมาก เลือกที่จะแบ่งเงินทั้ง 3 ส่วนในสัดส่วน 20 ต่อ 60 ต่อ 20 การที่เศรษฐีแบ่งเงินออกเป็น 3 ส่วนนั้น จะเป็นการสร้างวินัยในการลงทุน เพราะเขาจะทราบอยู่เสมอว่าเงินก้อนไหนกำลังทำอะไรอยู่ ได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ อีกทั้งยังช่วยสร้างความอุ่นใจ เพราะหากเงินลงทุนมีปัญหา หรือเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิด เราก็ยังมีเงินเก็บเพียงพอเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างไม่สะดุด ถึงตรงนี้เราจะทราบหลักการเบื้องต้นในการบริหารเงินอย่างเศรษฐีแล้ว ในตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงการจัดการกับความเสี่ยงกัน และจะมาค้นหาคำตอบว่าเสี่ยงน้อยได้มาก เป็นไปได้จริงหรือ ด้วยความปรารถนาดีจาก KBank Private Banking
Kasikorn ไทยบริการทุกระดับประทับใจ